ค่ะตุ๊กตาคะขอถามถึงเรื่องดาราเดี๋ยวนี้ที่แบบออกอีเวนต์จนมีผลกระทบต่อละคร
ตายเห็นหน้าดิฉันเป็นอะไรไปแล้วนะ
อืม
จะถามว่าอะไร
เหมือนตอนนี้ยังเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอยู่ไหมคะ
โอ้เกิดเหตุการณ์อยู่ไหม อ๋อก็น่าจะดีขึ้นนะคะก็ก็ถามว่ามันเป็นปัญหาที่จริงๆเรื่องเรื่องดารากับอีเวนต์เป็นเรื่องเพิ่งเกิดมาใหม่ในช่วงปีหลังๆนี่เองสมัยก่อนก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนี้นะคะแต่ถามว่า
อืม อือฮึ
เอ่อมีไหมมีได้ไหมก็ก็มีมีได้ดีไม่ได้ว่าอะไรชอบไปโปรโมทละครด้วยซ้ำดีจะตาย
อืม ส่งผลต่อละครของเรามากน้อยแค่ไหนคะเหมือนแบบว่าเขาเจียดเวลาไปทางนู้นค่อนข้างเยอะเลย
เอ่ออันนี้อันนี้มันแล้วแต่คนนะลูก
อือฮึ
คือจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ที่ทำแบบนั้นคนที่เขาเขามีวินัยแล้วก็ทำงาน
อืม
ดีก็มีหลายคน
อือฮึ
ค่ะมีเยอะแต่ว่า
อืม
สิ่งหนึ่งก็คือจริงๆก็แค่แค่แค่บอกว่าอยากให้เอางานละครเป็นหลัก
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ช่องก็ได้มีนโยบายออกมาแล้วมีมาตรการออกมาแล้วว่าเอ่อ จะต้องให้ดาราเนี่ยให้กับคิวละครเป็นหลัก
หลังจากมีนโยบายออกมาแล้วมีผลกระเอยดารามีมี feedback ยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่รู้อะก็
<chuckles>
ก็ อืมเป็นปัญหาโลกแตกว่ะ
<chuckles> มันค่อนข้างเหนื่อยใจเปล่าคะสำหรับเรื่องนี้
ไม่รู้ เออก็อย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นทุกคนคนดีมีเยอะเยอะกว่าคนที่ที่ไม่มีวินัย
อืม อือฮึ
จริงๆแล้วคนดีมีเยอะมากเลย
เช่นใครบ้างคะไม่มีวินัย
เช่นคุณพี่เวีย คุณพี่ยุ้ยคุณน้องจักรจันทร์อะไรอะ
อืม อันนี้คือมีวินัยใช่ไหมคะ
เติ้ล เยอะมากดีดีหมดแหละ
อา
อย่างนี้เรื่องนี้พี่ตุ๊กตาก็เลยแบบเอานักแสดงที่มีวินัยมาเล่นโดยเฉพาะเลยป่ะครับพี่
ถ้าเรา แน่นอน
แล้ว
ต้อง
นักแสดงที่ไม่มีวินัยคือเราเข็ดเลยไหมพี่
ถูกต้องตีใจจะเอา
อืมจะไม่มีการป้อนงานให้กับบุคคลที่แบบเคยไม่มีวินัย
เออ ถ้าถามว่าป้อนงานไหมก็คงบอกว่า ทำงานยากใช่ไหมคะก็ก็
อืม
ต้องเรียกว่า อยากจะทำงานกับคนที่ อยากจะทำงานด้วยจริงๆ No ไม่มีการดัดหลังไม่มีการกลั่นแกล้งไม่มีการใดๆอะไรกับใครทั้งสิ้น
เหมือนเป็นการดัดหลังใช่ไหมคะ อือฮึ
ไม่มีค่ะงานต้องเดินสิ่งหนึ่งอยากจะให้รู้ว่าคนทำงานคนทีมงานเนาะทีมงานเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยเขาเป็นทีมกล้องทีมอะไรเนี่ยเขาเป็นฟรีแลนซ์
อือฮึ อืม
เขารับค่าแรงเนี่ยเขารับเป็นตอน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีวันที่จะอยากจะเอ่อทำงานช้าๆอยากเขาต้องอยากได้งานอยากถ่ายให้ได้เยอะๆไม่อยากยกกอง
อืม
ถูกไหม
อืม
ยกเว้นว่ามันมีปัญหาจริงๆโอเค
อืม
ฝนตก อะไรอ่ะ อายุดาราติดอะไรเงี้ยมันก็ถึงจะต้องมี สุดวิสัย สุดวิสัย
อืม
แต่โดยปกติแล้วไม่มีใครอยากที่จะทำให้งานช้า เพราะนั้นก็ต้องอยากทำงานกับคนที่ให้ความร่วมมือ
พี่ตุ๊กตาเคยเสียหายที่สุดคือยังไงบ้างครับพี่
อืม ยกกองอย่างนี้เลยไหมคะ
ยกกองเป็นเรื่องปกติ
อืม
เป็นเรื่องธรรมชาติ
อือหือ
จะมีการขึ้นเป็นแบล็คลิสต์หรือว่าจะมีทำทัณฑ์บนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่โกรธใครเลยรักทุกคน
อือหือ อ่ะแต่เหมือนก็มีดาราบางส่วนเขาบอกว่าอีเวนต์รายได้ค่อนข้างมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ดีออกเลยชอบแต่ว่าอย่าอย่าอย่าเอาคิวละครไปเนาะเพราะว่าไปออกเลยดีได้โฆษณาโปรโมทละครด้วยไง
อืม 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 ล่าสุดก็เหมือนแบบว่ามีข่าวว่าสเตฟานที่เป็นหนึ่งแบบในนั้นที่ไม่มีวินัยเงี้ยจริงปะคะ
ไม่จริง
อือหือ
อันนี้เพิ่งได้ยินจากนี้
อืม
ไม่ไม่มีวินัยเลยไม่มันไม่ดูแลตัวเองหรือเปล่า
อือหือ อืม
<laughs> ตอนนี้รออยู่
อ้วนอ้วน
โทรหาตลอดเลยน้องพร้อมหรือยังจะเล่นหรือยังเขาบอกขอเวลาผมหน่อยไม่ได้มีอะไรเลยบางทีพูดกันไปเหมือนมีเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่จริงๆก็ไม่ได้มีนะคะ
อืม
แต่หลายคนก็จะมอง
ถามได้
พี่ตุ๊กตากล้าที่จะเอาหยิบยกเอาตรงนี้มาพูดเป็นเหมือนเอ่อผู้ชายคนอื่นก็จะมองโอ้โหเหมือนพี่กล้าที่จะเอาปัญหาตรงนี้ออกมาพูดในที่แจ้งเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออบางทีบางทีที่ออกมาพูดก็ได้ปรึกษาช่องนะ
อืม
ก็เป็นการจะทำตามขั้นตอนที่ได้ปรึกษาช่องแล้วว่าจะได้การออกมาพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวช่องจะออกมาตรการอย่างนี้
อืม
คือเป็นการ รับรู้ร่วมกันกับผู้ใหญ่
แสดงว่าทางช่องก็เห็นด้วยหมดทุกอย่าง
ถูกค่ะที่ทำเนี่ยก็คือช่องเป็นคนรับทราบ
อืมหลังจากนี้ถ้ามีดาราที่แบบว่าไม่มีวินัยอีกเราจะมีมาตรการไงบ้างคะคือไม่เข้างาน
มีมาตรการยังไงก็ ที่อยากบอกแล้วว่าถ้าถ้าใครอยากทำงานเราก็ทำด้วยถ้าสมมติว่าคนไหนที่เขาไม่อยากทำงานแล้วก็คือช่องเขามีนโยบายเขาสั่งเลยว่าให้ให้ทำงานกับคนที่ที่บอกว่าอยากจะทำ
อืม อืม
ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้สร้างนักแสดงใหม่
อืม
ตอนนี้กองยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ไหมคะพี่
มี
ยังมีอยู่แก้ไม่หาย
แต่ถือว่าน้อยลงไหมคะหรือว่ามันก็ยังเหมือนเดิมเท่าเดิม
ทุกกองแหละไม่ใช่กองพี่กองเดียวหรอกมันเป็นปัญหาโลกแตก
มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ
แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ ยอมได้ใน ในระดับหนึ่งแต่ถ้าสมมติละครถ่ายไปออกไปนี่ยอมได้แล้ว
อืม
ส่วนใหญ่ช่องเจ็ดจะเป็นถ่ายไปออนไปใช่ไหมครับพี่ตุ๊กตา
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นไหมก็เป็นแล้วพี่ก็ถนัดทำอย่างนั้นด้วยดิเดี๋ยวไปโทษเลย
อืม
เออ
ถ้าเกิดเราอยากได้ดาราที่แบบค่อนข้างเป็นตัวแม่เหล็กก็คือต้องยอมรับเรื่องการที่เขารับอีเวนต์
เนาะ ดาราที่เป็นแม่เหล็กที่เขามีวินัยก็มี